ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับ กับโชว์ที่ สอง ครับ โชว์นี้พร้อมอยู่แล้วเป็น สอง หนุ่มมากความสามารถ แต่ว่ามาดูซิว่าพวกเขาจะมาโชว์ได้เจ๋งสักแค่ไหนกับน้องมิวสิกและน้องทองเอกครับ
ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอดแม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอกลืมจะเริ่มใหม่ฉันหัวใจฉันหัวใจฉันเริ่มจะอยากเริ่มใหม่แล้วสิ น่า รักเกิน เธอ แสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าทิอย่างนี้ โอ้ no ระวังคนมันเหงาถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันก็ไม่เศร้าจะเกิดมันไวไปกันใหญ่มาแซวกันมาจะหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ช่วยกันตบมือหน่อยแล้วระวังคนกำลังเหงาคนถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าจะเกิดมันไวไปกันใหญ่มาแซวกันออกมาจะหากมันคลิกให้ทำยังไง
ใครว่าป้าพยอง
ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนกำลังเหงาถ้าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าจะเกิดมันไวไปกันใหญ่มาแซวกันออกมาจะหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
ขอเสียงตบมือให้กับมิวสิกและทองเอกอีกครั้งนะครับ โอ้โห เอ้า ไปฟังคอมเมนต์จากคุณครูทั้ง สี่ ท่านของเราดีกว่า ผมขอเปลี่ยนมาที่คุณครูอิมก่อนบ้างดีกว่านะฮะ
ที่ชอบคือ ซ้อมมาดีมาก เป็นนี่คือเหมือนได้ดูคอนเสิร์ต ได้เหมือนเหมือนเหมือนตัวเองได้ดูได้ได้ดูคอนเสิร์ตอะ มีความสุขมากครับ มีความสุขกับกับโชว์นี้มาก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เนี่ยมีแต่คนชมไม่มีคนบอกข้อเสีย
ต่อมาครูเจเน็ตบ้างดีกว่า
มันดูแล้วแบบ เหมือนเป็นศิลปินโชว์คอนเสิร์ตโชว์อะไรเงี้ยลายเลยเป๊ะ อื้อหือยิ่งกว่าเกาหลีอีก อื้อหือหน้าเนอยิ้มตลอด
ยิ้มตลอดเลย นี่นะฮะ
น่ารักอ่ะคือ
นี่เห็นเห็นคุณครูเจเน็ตใช่ไหมลูก
เห็นครับ
เห็นครับ
กี่นิ้ว
สองนิ้ว
อยู่อยู่
ถูกต้อง เก่งมาก
เอาขอบคุณครูเจเน็ตครับ ครูอาร์ตครับผม
ก็ต้องบอกว่าสองคนนี้ผมติดตามผลงานของเขามานานแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่สมัยเชิดสิงโตอยู่ที่บางลำพู
โอ้โห
เห็นไหมเวลาเขาขยับเขาคล่องตัวอย่างอิสระ นั่นมาจากการเชิดสิงโต
น้องน้องงงนะ
อ่ะก็ยังไงก็ตามนะครับ ขอให้เกาะกันไว้สองคนนะครับ แบบนี้เพราะว่าดูลงตัวกันมากเลยนะครับ โอเค
นะครับขอบคุณครูอาร์ตครับ
โอเค
เอาละแม่ถือว่าได้รับคำชมเยอะเลยทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนนี้ไปพักก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าอีกหนึ่งโชว์สุดท้ายจะเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณมิวสิกและทองเอกครับ
แต่